ยายจะอุหน่อไม้แล้วเด้อ บัดนี้เอายานางเทลง หน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้ว แม่น้ำยานางสิพอบ่น้อนี่เนาะ คิดว่าที่พออยู่ เดี๋ยว
อุหลายเลย
อุเบิดนี่ละ มันหลายคน นี่เคียง อันนี้ตะไคร้ อันนี้กระชาย อันนี้จะใส่ทีหลัง ผักอีตู่ตอนมันสุก เดี๋ยวจะใส่เกลือบัดนี้ อุหน่อไม้เพิ่นบ่ให้ใส่ปลาแดก ใส่แต่เกลือ พอก่อน เดี๋ยวเด้อ ใส่ผงชูรสไปพร้อมเลย ใส่เยอะอร่อยเยอะ เดี๋ยวยายคนก่อน ให้มันเข้ากันก่อน ยายสิไปค้างมัน โอ้ย เที่ยวน้ำยานางมันก็จะไหลนะ น้ำยานาง ยายสิขอค้างไฟเด้อบัดนี้เด้อ ยายลุกก่อน อยู่ไกลเตา อ้าว ค้างไว้จะ 30 นาที อันนี้ใส่ทีหลังดอกผักอีตู่นี่ อ้าว ขอปิดไว้ก่อน ยายเปิดเบิ่งกันเด้อ มันสุกไป โอ้ย สุกแล้วมั้ง งามแฮงแล้วนี่ โอ้ สุกแล้ว
หอมตัว
หอมตัว บ่ทันใส่ผักอีตู่ได้ดิ
หอมกระชายเนาะ
หอมกระชาย หอมกระชาย หอมตะไคร้ เดี๋ยวยายขอชิมกันเด้อ จักแป๊บ ว่ามันจืดมันจาง จาง เอาบ่ทันได้ ขอเกลือก่อน อีกนิดหนึ่งเด้อ ขอเกลือก่อน ถ้าหลายก็สิเค็มเกิน มันบ่แซ่บ มันเค็ม ขอผงชูรสด้วยเด้อ ใส่เยอะอร่อยเยอะ บ่ต้องชิมยากกันเลย ตอนสุดท้าย ขั้นตอนต่อไป ยายจะใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่ลาวไป บุ๊บ ลงไป คนให้มันสุก ปรุงได้ ใส่เอา เอา ปิดไว้ก่อนจักหน่อย ปิดให้ผักอีตู่สุกจักหน่อยก่อน ยายสิปรุงแล้ว มันสุกแล้ว โอ้ ฮ้อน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  ปรุง เปิดมาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ หอมห่วยๆ เดี๋ยวทรพีคนเบิ่งก่อน โอ้ น้ำแห้งพอดีเลย สุกแล้วเรียบร้อย มา มา กินข้าวนำกัน ใส่ผักอีตู่ลาวหลายๆ มันค่อยหอม ไปจุแก้วบัดนี้ ยายสิตักอุหน่อไม้เด้อบัดนี้เด้อ ไปกินข้าวแลงเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย ใส่จานดอกเว้ย มันก็สิบ่ฮ้อน มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ อุ้ย เบิ่งหอมห่วยๆ อยู่ โอ้ย หอมหอม หอมดีคักว่ะ ตักจักสองถ้วยก่อนเด้อ อุหน่อไม้ อุหน่อไม้ กินกับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงใส่มะนาวด้วยตัว มันก็อร่อย โอ้ เอาน้ำไปซดก่อน ซดน้ำได้ด้วยนี่